알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해.
ก็เข้าสู่รายการครัวคุณเตี้ยนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรครับ
ฟักทองบวชค่ะ แกงบวชฟักทอง วันนี้ก็จะเป็นเราก็อาจจะไปซื้อฟักทองในปัจจุบันนี้ซึ่งสังคมก็จะเป็นสังคมเมือง และจ่ายตลาดที่สะดวกง่ายๆตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป เราก็ซื้อฟักทองมาสักหนึ่งชิ้น ก็สามารถที่จะทำแกงบวชทานกันในบ้านได้ ขั้นตอนนี้ก็อยู่ที่ระหว่างเราก็เตรียมสำหรับฟักทองอันดับแรกนะคะ เราก็มาปอกตรงส่วนเปลือกออกนะคะ ออกให้เรียบร้อย
ครัวคุณเตี้ยกันน่ะคุณยายน่ะ
ใช่แล้วค่ะ ขั้นตอนนี้คุณยายเราของเราก็มาเริ่มแจมด้วยนะคะ นี่เราก็ต้องปอก
แต่เราอยากกินข้าวขาหมู
ท้ายนี้ ให้เสร็จ ยายอยากกินข้าวขาหมูเหรอคะ
จ้ะ
ก็ต้องอาจจะไปต้องที่โลตัสนะคะ แต่แบบนี้จะเป็นเมนูฟักทอง ของยายก็อาจจะมีผัดซีอิ๊วอยู่ไหมยายจะกินผัดซีอิ๊วอยู่ไหม เปลือกให้เรียบร้อย
นี่คือการหั่นฟักทอง
ค่ะ ตรงส่วนตรงกลางนี่เป็นไส้ตรงในไม่ค่อยอร่อย ก็ทำเป็นแบบนี้นะคะ นี่ขึ้นอยู่กับไม่ยากนะคะ สามารถเป็นเมนูที่บ้านได้
ไอ้ Khim ไปเอ็นเอาผ้าเช็ดตัวไปตากแล้วก็เอารองเท้าไว้อย่างพูดเนาะ
ตากรองเท้า
อ่ะซักอ่ะ
มันเหม็น นี่เขาถ่ายรายการอยู่มาถามอะไรรองเท้านะฮะ
ก็อยากให้มันเข้าเครื่องอ่ะ
วันนี้เราก็มีคุณยายมาร่วมแจมด้วยนะคะ คุณยายก็ถามว่าหลานเอาผ้าไปตากแล้วหรือยัง รองเท้าสงสัยยายเขาสงสัยแน่ๆเลย เมนูวันนี้น่าจะอร่อย ฟักทองแกงบวช
แล้วเครื่องต่อไปนี้เราต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
ก็อันดับแรกนี่หั่นก่อนให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่าอีกที ตอนนี้อาจจะปิดเครื่องไปก่อนก็ได้
ปิดเครื่องคือให้ผมกดหยุดไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็มีต่อเนื่องค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ฟักทองที่หั่นสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เทฟักทองเตรียมใส่ในหม้อที่เราเตรียมไว้
อันนั้นคืออะไรครับ
อันนี้ก็ลืมอ่าน
ทำไมชิ้นมันใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับ อันนี้ด้วยนะครับ
ทำไม
บางทีฟักทองมันก็จะเหลืองๆเหมือนกันนะครับ บางทีเราก็จะลืมหั่น เพิ่มนะครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
รายการเรามีคิว คุณภาพสูงครับ
ผิดพลาดเราทำเพื่อให้ขำขันเนาะ
เป็นรายการตลกขบฮา
ขำขันในครอบครัว แล้วก็หันเพิ่มมันจะเป็นเรื่องธรรมดานะปกติเราก็อาจจะลืม นะสายตาคนแก่ก็ฝ้าฟางไปธรรมดาอย่างเงี้ยอันนี้เป็นแม่ครัวที่มาจาก ลาสเวกัสเลยนะคะก็ฝึกเตรียมไว้ นี่ค่ะหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเติมไปค่ะหลังจากนี้เอาน้ำจริงๆเลยเหรอ
อะ
เอาเริ่มไปหรือเปล่า แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เติมน้ำใส่ในหม้อให้พอประมาณท่วมฟักทอง นิดนึง ประมาณนี้แหละ
มีการกะไหมครับว่า เหมือนข้อหนึ่งหุงข้าวเงี้ยเหรอครับ
อ๋ออย่างพี่โน้ตว่าใช่ไหมก็ประมาณนั้นก็ได้นี่ส่วนหนึ่ง
โอเคครับ
ประมาณนี้
จะยกหม้อต้มข่าไก่ของเรานะครับ
ใหญ่ต่อไปเปิดแล้วใช่ไหมเนี่ยแก๊สยัง
ระหว่างนี้เราต้องทำอะไรยังไงต่อครับ
ขั้นต่อไปมาดูเลยค่ะน้ำตาลที่เราเตรียมไว้ ก็เตรียมน้ำตาลสำหรับที่จะ ใส่
แล้วเราต้องรอประมาณกี่นาทีครับเนี่ย
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่
แล้วแต่อะไรครับ
ว่าฟักทองมันโอเคแล้วหรือยัง
ขออนุญาตเปิดฝานะครับ
ไม่ต้องขออนุญาตเปิดได้เลย
อ๋อตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้ว ตอนนี้ผ่านไปประมาณ ไม่รู้เหมือนกันนะ5 นาที
เปิดฝาเลย
ร้อนนะครับ โอ้
ร้อนสิคะนี่แหละ แล้วก็เท
อันนี้เทจากถุงเลยเหรอครับ
ถูกต้อง
นี่มันสัวๆมากเลยนะครับเนี่ย
เปล่าเขากะเอา
มันกะยังไงครับเนี่ย
ก็ชอบหวานหรือเปล่าล่ะ
ชอบหวานครับ
เปิด
เอาเปิดครับ
นี่ไง ชอบหวานไหม ไม่ต้องชิมขนาดนี้นะ
อันนึกว่าจะชิมนะครับ
อย่ามาอย่ากล้องมาอย่ากล้องมาอย่านะ
ชิมเลยครับ
อย่านะ หวานนิดนิดเพราะว่าไม่ชอบหวานมาก
โอเคนะครับ ปิด แล้วก็รอ ไปทำไงนะครับ
เมื่อกี้ที่เติมอะไรนะ
ครับ อันดับต่อไป
เกลือป่นประมาณสัก ประมาณนี้
ประมาณนี้
เพื่อเพิ่มรสชาติให้มัน แต่รสดีไม่ต้องนะ
เพราะมันเป็นของหวาน
ถูกต้อง เสร็จแล้วก็ตามด้วย ชาเกาะ
ขายของหรือเปล่าครับเนี่ย
เปล่าใส่เข้าไปอะไรอย่างนี้มาดูได้เลยเลยค่ะ
เดี๋ยว
<laughs>
ใส่ไปเยอะไหมครับ
หมดนี่เลยค่ะ
หมดเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็เคล็ดลับสำคัญก็คือไม่ต้องไปคนนะคะ คนแล้วจะทำให้เละตุ้มเป๊ะอะไรเละตุ้มเป๊ะอะไรเละตุ้มเป๊ะอะไรเละตุ้มเป๊ะ <laughs> ไอ้มันเละตุ้มเป๊ะเข้าใจปะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะรอกี่นาทีครับเนี่ย
ก็ประมาณ5 นาทีก็น่าจะเสร็จแล้ว
5 นาทีนะครับ
ใช่ และดูน่ากินไหม สวยงาม น่าทานรสชาติจะออกมาอย่างไรคอยดูต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็มาดูว่ารสชาติที่เราปรุงใส่เกลือไปนิดนึง แล้วก็น้ำตาลไปว่ารสชาติ ใช้ได้แล้วหรือยัง ก็สังเกตดูว่าฟักทอง จะสุกแล้วหรือยังก็ใช้ส้อมช้อนโอเค ใช้ได้ เรามาดูกันนะคะว่ารสชาติจะอร่อยไหม ให้ตากล้องลองช่วยชิมดูหน่อยว่ารสชาติอร่อยไหม พร้อมอย่างตากล้อง ร้อนไหม
อร่อย
โอเคยังหวานมัน
ขอน้ำหน่อย
เอาร้อนไปไหม
ไม่ร้อน
ระวังลิ้นพองนะคะ โอเคไหม
โอเคเลยแจ่มหวาน
เค็ม
อ้าว
<laughs> ไม่ถามว่าเค็มโอเคหรือยัง
โอเคแล้ว
อร่อยมากเลย
เพราะใส่น้ำตาลไปแบบไม่คิดหน้าคิดหลังอะ
โอ้ยก็ขนาดนี้แหละ อร่อยแล้ว ครัวคุณคริสไอนะฮะโอเคอย่างนี้โอเคหรือยัง
โอเคละ
โอเคแล้วก็ปิดเตา
เสร็จสิ้นเมนูแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ขอดูหน้าตาตอนอยู่ในจานหน่อยนะครับ
หาที่หน่อยนะคะ เอ๊ะช้อนเล็กๆไปไหนนะคะ
มันมืดไปนะ ฝั่งนี้ดีกว่านะ
ทัศนียภาพโอเคได้ไหม แล้วก็คือตรงนี้ก็คือหน้าตาของเมนูวันนี้นะคะฟักทองแกงบวช วันนี้ครัวคุณเตี้ยก็ลาก่อนนะคะด้วยเมนูฟักทองแกงบวชแล้วพบกันครั้งต่อไปค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย